แกนขาตั้งคู่ แกนขาตั้งกลาง สลักก้านเบรกหลัง ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ มีปัญหาถอดออกยาก ซึ่งปัญหานี้ก็พบกันทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ไม่ได้พาทำอย่างละเอียดนะครับ แค่จะมาบอกแนวทางคร่าวๆ เพื่อที่จะได้ไปทำกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ดูไปขำๆแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนใช้ลูกหมูหินเจียนะครับ เจียตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ หรือจะใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีแก๊ปพอที่จะใส่เลื่อยเข้าไปได้ แล้วก็เอาขาเบรกออกนะครับ ขาเบรกตัวนี้ แล้วก็มาใช้เลื่อยหรือลูกหมูหินเจียเหมือนเดิมนะครับ เจียด้านในติดกับตัวเหล็กโครงเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อปีกเหล็กซ้ายขวาตัวนี้นะครับ 1 2 ใช้เหล็กส่งแท่งนะครับ แข็งแรง แล้วก็ค้อนหนักๆเลยนะฮะส่งบริเวณนี้ต่อออกไปทางด้านซ้าย ด้านนี้ก็ต่อออกมาทางด้านขวา เพื่อที่จะดึงขาตั้งคู่ออกมาได้นะครับ พอออกมาได้แล้ว เราก็จะมาผ่าขาตั้งคู่นะครับ อันนี้ยังเห็นรอยอยู่นะครับ ผมผ่าไปแล้ว อาจจะใช้ลูกหมูหินเจียใช้ใบตัดนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัดแล้วก็ง้างนะครับ แล้วก็ตอก มันก็จะออกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมนะครับ ผมก็บีบกลับเข้ามาไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ได้ หรือถ้าใครอยากแข็งแรงมากกว่านี้ก็เชื่อมก็ได้นะครับ แล้วก็ขัดทำความสะอาดด้านในรูนะครับ รวมถึงรูก้านเบรกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแนวทาง ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะมีปัญหากับแกนขาตั้งคู่ก็คือ จะเปลี่ยนก้านเบรกหลังนะครับ 2 จะเปลี่ยนขาตั้งคู่นะครับ 3 จะเปลี่ยนแกนขาตั้งคู่นะครับ อาจจะด้วยสาเหตุมันขาดมันหักอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็คันนี้กรณีที่ 3 นะครับ มันหัก มันจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ครับ เพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว มันก็มีระดับเลเวลนะครับ เลเวล1ก็คือสามารถต่อออกได้นะครับ ออกง่าย เลเวล2ก็คือต้องใช้หัวแก๊สนะครับ เป่าช่วยให้ความร้อนนะครับ ฉีดโซแนกช่วยนะครับ เลเวล3ก็คือต้องตัดแบบนี้แหละครับ